สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โพสต์ล่าสุดทิดสมปอง เปิดโพสต์ล่าสุดทิดสมปองหลังสารภาพแอบรัก บุ๋มปนัดดา กลางรายการนาน สิบ ปี เปิดโพสต์ล่าสุดทิดสมปอง อดีตพระนักเทศน์ชื่อดัง ยอมสารภาพกลางรายการ แอบหลงรัก บุ๋มปนัดดาพิธีกรชื่อดังนานกว่า สิบ ปี จากกรณีพระมหาสมปองตาลปุตโต พระนักเทศน์ชื่อดัง แห่งวัดสร้อยทอง ประกาศลาสิกขา โดยเปลี่ยนชื่อเป็นนายสมปองนครไทยสงฆ์และได้เดินทางไปกราบลาพระอาจารย์หลายรูป อาทิ พระธรรมวชิระโมลี เจ้าอาวาสวัดยานาวา และพระราชธรรมนิเทศ หรือหลวงพ่อพยอมกัลยาโน วัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรี พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเพจเป็นแม่ปอง ต่อมาทางด้านทิดสมปองได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ และได้พูดคุยถึงเรื่องราวรักที่ทำเอาทางด้านทิดสมปองโดนแฉแอบชอบบุ๋มปนัดดา วงผู้ดี แถมเซอร์ไพรส์ด้วยการให้บุ๋มปนัดดา วิดีโอคอลเข้ามาในรายการ ที่ทำเอาเจ้าตัวถึงกับเขินหนักมาก โดยทางด้านบุ๋มปนัดดาได้เล่าว่ารู้จักกับทิดสมปองตั้งแต่เมื่อสมัย สิบ ปีที่แล้ว ขณะที่ยังเป็นพระอยู่ และไปออกรายการที่เราเป็นพิธีกร เลยได้มีโอกาสเจอกัน และรู้จักกัน ซึ่งในช่วงนั้นเราก็ทำรายการที่ชุมแพ เลยได้มีโอกาสไปพักที่บ้านของทิดสมปองด้วย จากนั้นทางด้านพิธีกรได้ถามบุ๋มปนัดดาว่ารู้ไหมว่าทิดสมปองแอบปลื้ม บุ๋มปนัดดาได้กล่าวว่าไม่กล้าคิดหรอก เพราะขณะนั้นทิดสมปองยังเป็นพระ แต่เมื่อโดนถามว่าหากทิดสมปองจีบจะว่าอย่างไร บุ๋มปนัดดาตอบกลับว่าค่อยว่ากันอีกที และทางด้านพิธีกรเลยได้หันไปถามทิดสมปองว่าบุ๋มปนัดดาเป็นสเปคไหม ทางด้านทิดสมปองได้ตอบว่าตรงสเปคทุกอย่าง ยิ่งเวลามีข่าวว่ามีแฟนก็แอบรู้สึกเจ็บเบาๆ ล่าสุดทางด้านเพจแม่ปอง ซึ่งเป็นเพจของทิดสมปองได้มีการเคลื่อนไหวล่าสุด โดยมีการโปรโมทเพจ ระบุข้อความว่า อุ๊ย คนติดตามเสมอน้องรักแล้วนะ ฝากกดติดตามเพจ เฟซบุ๊ก ผมด้วยนะครับ จาก สามพัน ไปสู่ สาม ล้านเด้อลูกเพจ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ